Good morning, students. Level ประถม 4. This time is for English class. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ได้เวลาของวิชาภาษาอังกฤษแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่อง nouns ก็คือคำนามนั่นเอง ก็แบบฝึกหัดที่ 14 และ 15 ที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ ไปดูกันว่าทุกคนทำถูกหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ ก็จะขอทบทวนเรื่องว่าคำนามเนี่ยมีอะไรบ้าง คำนามอันแรกก็คือ common nouns ค่ะ คือคำนามทั่วไป คำนามชนิดที่ 2 คือ proper nouns คำนามชี้เฉพาะ คำนามทั่วไปกับคำนามชี้เฉพาะ พื้นฐานของมันเหมือนกันค่ะ ก็คือประกอบไปด้วยคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ความคิด แต่ว่า proper nouns เนี่ยจะมีการระบุถึงความคิดว่าความคิดนั้นเป็นของใคร ความคิดนั้นคืออะไร หรือชื่อสัตว์เลี้ยงก็คือเป็นชื่อไปเลย ไม่ได้บอกแค่ว่าเป็นสุนัขเฉยๆ เป็นแมวเฉยๆ ก็เป็นแมวชื่อชัยโจ เป็นสุนัขชื่อลอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ กับสถานที่ก็เหมือนกันนะ เช่นเราไม่ได้เป็น ถ้าเป็นคำนามทั่วไปก็คือโรงเรียนเฉยๆ แต่ถ้าเป็นคำนามที่เฉพาะก็จะเป็นโรงเรียนวัดกก โรงเรียนวัดกำแพง โรงเรียนมัธยมศิลป์เป็นต้นค่ะ Common nouns ทุกคนรู้แล้วอย่างที่คุณครูพูดไป อันแรกก็คือคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และความคิด อันนี้คือเราจะไม่ระบุชื่อใช่ไหมคะนะแต่ถ้าเป็น proper nouns คำนามที่เฉพาะคนก็ต้องแบบ Kru Bua ชื่อสุนัขก็แมว ชื่อชัยโจ เป็ดชื่อ duck 3ก็คืออย่างในรูปที่พจนานุกรมค่ะ แต่ว่ามันคือประเภทสิ่งของก็คือ things หรือ objects พจนานุกรมเนี่ยเราก็ต้องระบุลงไปว่าเป็นพจนานุกรมภาษาอังกฤษไทยของสเศรษฐบุตรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่ 4 ก็คือ places แปลว่าสถานที่ค่ะ อย่างในรูปที่เป็นวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นวัดกก วัดเลา วัดบางประกอบแบบนี้นะคะ ความคิดก็อาจจะต้องระบุลงไปด้วยค่ะว่าความคิดนั้นเป็นของใคร มาที่การบ้านของเราค่ะ การบ้านแบบฝึกหัดที่ 15 ในภาพนี่คืออะไรคะ ในภาพภาพแรกคืออะไรเอ่ย คุณครูจะเขียนเป็นเฉลยไปให้เลยนะคะ ภาพแรกภาพนี้ก็คือ โรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนภาษาอังกฤษเรียกว่า school แล้วประเภทของโรงเรียนที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ประเภทของโรงเรียน โรงเรียนเป็นอะไรคะ สถานที่ ฉะนั้นประเภทของคำนามของโรงเรียนก็คือ places แบบนี้คือถูกต้องค่ะ คำที่สองนะคะ รูปช้าง ช้างในภาษาอังกฤษเรียกว่า elephant ประเภทของช้าง ช้างเป็นอะไรเอ่ย ช้างเป็นสัตว์ ก็คือ animals มาที่ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ในรูปเนี่ย หลายๆคนอาจจะตอบเป็นหนังสือ เป็นสมุด ก็คือได้หมดเลยนะคะ คุณครูอนุญาต ก็คือเราสามารถตอบได้ทั้ง book notebook ถ้าใครตอบนอกเหนือจากนี้ให้รบกวนทักคุณครูมานะคะ แบบว่าคุณครูจะได้ประเมินให้ว่าที่ตอบมาถูกหรือเปล่า แต่ว่าประเภทของสิ่งตรงนี้ก็คือจะต้องเป็น things หรือ objects คือหนูจะตอบว่าเป็น book object ก็ได้ จะเป็น notebook things ก็ได้ หรือจะเป็น book things notebook object อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกันเป็นความไม่เคลียร์ที่คุณครูทำโจทย์เองก็คือในรูปนี้ตอนแรกคุณครูคิดว่าอยากให้ตอบว่า boy ค่ะ ก็คือเด็กผู้ชาย แต่บางคนก็อาจจะตอบ man มา ก็ได้นะ หรือจะตอบ person มา ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น person ถูกไหมคะ แต่ห้ามตอบ people นะ เพราะนี่มันคนคนเดียว ไม่สามารถตอบ people ได้ ถ้าเป็นตามนี้อย่างแล้วก็อย่างที่คุณครูอธิบายไปก็คือว่าถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนน แล้วเราค่อยมาดูคะแนนตอนเปิดเทอมกัน แบบฝึกหัดที่ 15 ค่ะ ให้นักเรียนแยกประเภทคำศัพท์คำนามที่กำหนดให้ถูกต้องลงในตาราง คำศัพท์ก็มี Sarah girl วัดกบ hospital lion backpack James พลอย ช่องตารางที่คุณครูให้ก็คือคำนามทั่วไป ก็คือ common nouns คำนามชี้เฉพาะ proper nouns ก็อย่างโจทย์ที่คุณครูทำให้ไปแล้วก็คือ Sarah เป็นคำนามชี้เฉพาะเพราะเป็นชื่อของคนก็จะต้องอยู่ในช่องนี้ แล้วก็คำว่า girl เป็นคำนามทั่วไปก็จะต้องอยู่ในช่องนี้ค่ะ มาที่คำว่าวัดกบค่ะ วัดกบ วัดกบเป็นอะไรคะ พวกหนูคิดว่าวัดกกเป็นอะไร วัดกกเป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะ ฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าคำนามชี้เฉพาะจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ก็มันก็คิดแบบนั้นได้ค่ะ แต่ไม่ใช่เสมอไปนะ วัดกกเป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะ ถ้าใครตอบตามนี้ก็คือถูก คำที่สอง hospital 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 แปลว่าโรงพยาบาล เราก็ เป็นคำนามทั่วไปถูกไหม hospital เพราะว่ามีโรงพยาบาลเยอะมาก แต่เราไม่รู้ว่าโรงพยาบาลไหน เราก็เขียนลงไป hospital คำที่ห้าค่ะ คำที่ห้านะ เราก็ขีดก่อนนะคะ จะได้ไม่หลงว่าเราทำไปหรือยัง คำที่ห้า lion lion แปลว่าสิงโต สิงโตเป็นคำนามทั่วไปหรือคำนามชี้เฉพาะ เป็นคำนามทั่วไปค่ะ เราก็เขียนว่า lion ตรงนี้คุณครูเขียนไม่สวยนิดนึงนะ ขอโทษด้วย ต่อไปคำว่า backpack backpack แปลว่ากระเป๋าสะพาย แล้วก็ขีดออก แล้วเราก็ค่อยมาเติม B A C K P A C K ถ้าเราไม่มั่นใจว่าจะจำคำศัพท์นี้ได้เวลาเขียนให้เราพูดสะกดลงไปด้วยนะคะ เราจะได้จำได้มากขึ้นค่ะ มาถึงคำว่า James James ต้องเป็นชื่ออะไร ชื่อคน เราก็เอามาเขียนในช่องคำนามชี้เฉพาะค่ะ คำสุดท้ายแล้วพลอย มีใครมีเพื่อนชื่อพลอยบ้างไหมคะ คุณครูมีเพื่อนชื่อพลอยนะ ฉะนั้นพลอยเป็นชื่อคนค่ะ เราก็ต้องเขียนตัว P ใหญ่ก่อน แล้วก็ L O Y เย่ก็ทำเท่านี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ ก็สำหรับ English We Can by Kru Bua วันนี้ก็คือขอจบการเฉลยการบ้านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แบบฝึกหัดที่ 14 และ 15 เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ส่งการบ้านมาในอัลบั้มไลน์หรือเพจแล้ว คุณครูก็จะให้คะแนนแล้วเราค่อยมาดูคะแนนของเราตอนเปิดเทอมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย